สวัสดีค่ะ เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ เราชวนเพื่อนที่ไม่มีความเกรงใจมาเที่ยวที่บ้าน 3-4 วัน และเขาก็มาทำให้ผู้ใหญ่ที่บ้านเรายุ่งยาก เช่นไม่ช่วยล้างจาน กินอาหารโดยไม่รอคนอื่นๆ บางเรื่องเราเลยต้องว่าเพื่อนไป ตอนนี้เพื่อนไปแล้ว แต่ก็ไม่สบายใจว่าทำไมเราไม่ใจเย็นอดทน เพียงแค่ 3-4 วันที่เราไปพูดเตือนเขา จะทำให้เขาเกิดเวรภัยในใจต่อกันได้ไหม คืออย่างนี้ค่ะ การที่เราเตือนเขาเนี่ย มันก็จำเป็นนะคะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะอยู่ในบ้านเขาที่เขาไม่เคยทำงานอย่างนี้ เขามีคนอื่น เพราะอย่างตอนที่สมัยที่เราไปเรียนที่เมืองนอกกันเนี่ยค่ะ โดยมากก็จะอยู่คู่กัน ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ แล้วก็ไม่มีใครล้างจานค่ะ ซุ้มจนล้นไอ้ซิงค์เลยนะคะ และคราวนี้ก็เกี่ยงกันว่าใครจะล้าง แล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย การที่เขาและอย่างที่บ้านเขาก็อาจจะใครหิวมาถึงก็เอาเลย ไม่ต้องรู้ว่าต้องคอยผู้ใหญ่อย่างที่เราถูกอบรมมา การที่เราไปบอกเพื่อนเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาเสียดายว่าโอ้ 3-4 วันเท่านั้นทำไมเราถึงจะต้องไปว่าเขา เขาอาจจะไม่ชอบใจก็ได้ อันนี้ถือว่าเราไม่ได้ผิดนะคะ และเราก็ไม่ได้ไปตำหนิเขา แต่ว่าคนเราเนี่ยแต่ละแห่งมันก็จะมีขนบธรรมเนียมที่ไม่เหมือนกัน ถึงเราจะเป็นคนไทยเหมือนกันก็เถอะ การที่เราไปเตือนเพื่อนเราเนี่ยค่ะ คล้ายๆให้เขารู้เอาไว้ว่าบ้านเขาเป็นอย่างนี้ แต่บ้านอื่นเราเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องดูก็ต้องสังเกต เราจะได้เข้ากับเพื่อนฝูงได้สนิท แล้วก็เหมือนเคารพผู้ใหญ่ของเขา ไม่ใช่ไปถึงแล้วก็วางตัวว่าเราแน่นะคะ แล้วเราเคยทำยังไงเราก็จะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ และถ้าหากว่าเขาจะเกิดความไม่พอใจเราเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้ การปฏิบัติธรรมนี่ไม่ได้หมายความว่าเราทำอะไรเนี่ยต้องเป็นที่ถูกกิเลสของทุกคน เพราะแต่ก่อนนั้นเราก็เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะว่า เอ๊ะ ถ้าเผื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้ว แล้วเราไปตำหนิคนแล้วเขาเกิดไม่พอใจเราเนี่ย มันจะถูกหรือ แต่นึกถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งเราถือว่าท่านเนี่ยฉลาดรู้สามครอบสามโลกธาตุเลยนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ย ท่านก็รู้ว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยอาจจะทำให้คนหนึ่งโกรธแค้นท่านมาก จนกระทั่งถึงเขาก็ต้องไปตกนรกอเวจีอะแต่ถ้าเผื่อมันมีประโยชน์เนี่ยค่ะ ท่านก็ทำ มันอย่างกรณีของนางมาคันธิยา ซึ่งพ่อแม่เนี่ยปฏิบัติธรรมกัน แล้วก็ ท่านรู้ว่าถ้าท่าน เทศโปรดเนี่ยพ่อแม่จะ เป็นอนาคามีและถ้าเผื่อไม่เสร็จในชาตินี้ยังไงยังไง ก็เป็นอนาคามีก็จะตายแล้วก็ไปอยู่บนสุทธาวาสแล้วก็ปฏิบัติต่อจนกระทั่งบรรลุอรหันต์ตรงนั้นแต่ถ้าท่านไม่เทศเนี่ยก็จะติดอยู่อย่างนี้แล้วก็ ถ้าเปิดพลาดจากท่านแล้วก็ไม่รู้จะมีใครนะคะที่เขี่ยแล้วก็ทำให้เป็นอนาคามีได้ แต่นางมาคันธิยาลูกสาวเนี่ยมันหลงไหลในรูปโฉมมันมาก มันก็โกรธแค้นท่าน แต่ท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันมีคุณมีประโยชน์กับสองจิตใจ กับเทียบกับมาคันธิยาท่านก็พูดค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยห่วงว่าถ้าเผื่อเราจะไปเข้าป่าปฏิบัติเคร่งไปแล้วเนี่ยลูกจะอยู่กับใครก็คิดจะหาผู้ชายที่จะตกแต่งให้ พ่อก็เห็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้าค่ะก็ไปบอกแม่บอก ถ้าผู้ชายคนนี้ยอมรับลูกสาวเราแล้วก็โอ้ลูกสาวเราสบายไปทั้งชาติเลย แต่แม่เนี่ยดูรอยเท้าเป็นบอก คนอย่างนี้เขาไม่ยุ่งกับ กามแล้วเขาหมดแล้วเขาเป็นผู้ปฏิบัติแล้วพ่อก็ไม่ยอมเชื่อค่ะ ไปเอาลูกสาวแต่งเนื้อแต่งตัวมาพระพุทธเจ้าก็ประทับคอยใต้ต้นไม้ที่ริมแม่น้ำ พอมาถึงท่านก็บอกว่า พราหมณ์อย่าว่าแต่หม้อใส่มูดใส่คูดอย่างนี้เลยแม้กระทั่งกายทิพย์เนี่ยเราก็ไม่ปรารถนาแล้ว มาคันธิยาก็โกรธมากว่าโอ้ เขาอกสวยอย่างเงี้ยหาว่าเป็นหม้อใส่ <coughs> ฉี่ใส่อึนะคะคือท่านเปรียบเทียบพ่อแม่พอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยมันเข้าใจเลยเพราะว่ามันพิจารณามาจนกระทั่งถึงที่จะทิ้งร่างกายทิ้งอะไรหมดแล้ว ก็ บรรลุธรรมเป็นอนาคามี แต่มาคันธิยาเนี่ยแค้นมาก ไม่เอาก็ไม่เอาสิทำไมจะต้องเปรียบเทียบเราแม้ใครๆเจอเราเนี่ยอุ้ยตีกันเพื่อที่จะแย่งเอาเรานะคะ มันก็แค้นเสร็จแล้วพ่อแม่ก็เลยเอาไปฝากน้องชายเอาไว้ไอ้อาก็พอกับ หลานโอ้หลานฉันสวยหลานฉันวิเศษก็เอาไปถวายพระเจ้าอุเทน ซึ่งพระเจ้าอุเทนเองเนี่ยก็มีพระนางสามาวดีแล้วแล้วก็มี เจ้าหญิงซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าถ้าจำไม่ผิดปัจจนโชติอะค่ะซึ่งก็หนีกลับมาแล้วก็ เอาลูกสาวท่านกลับมาด้วยตกลงก็มีมเหสีอยู่2องค์แล้วทีนี้พออาเอามาคันธิยาไปถวายก็เป็น3องค์มาคันธิยาเนี่ย เจ็บแค้นพระพุทธเจ้าอยู่แล้วพอรู้ว่าพระนางสามาวดีเนี่ยเคารพพระพุทธเจ้ามากแล้วก็ให้สาวชายเนี่ยค่ะไปฟังธรรมแล้วก็กลับมาพูดให้พวก ที่ในพระตำหนักฟังก็ ทำ พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ก็ทำกับมคันธิยาสารพัด ทำกับ พระนางสามาวดีจนในที่สุดเนี่ย ให้อาเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำมันไปพันเสาพระตำหนักทั้งหมดแล้วก็ลั่นด่านข้างนอกไม่ให้พวก พระนางสามาวดีและนางพระกำนันออกมาได้แล้วก็จุดไฟคลอกอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็น บาปกรรมหนักพระเจ้าอุเทนเองตอนแรกก็หลงเชื่อเพราะว่ายกตัวอย่างเป็นต้นว่า บอกให้ บ่าวไพร่เนี่ย จัดไก่มาถวาย2ชุด นะคะแล้วก็ชุดหนึ่งเนี่ย เอาไก่ตายแล้วอีกชุดหนึ่งเอาไก่เป็นมาเนี่ยแล้วก็บอกให้เอาให้พระเจ้าอุเทน ให้พระนางสามาวดีทำแกงมาพระนางสามาวดีก็ไม่ยอมทำเพราะว่าไก่เป็นท่านรักษาศีลใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนบอกว่า ให้เอาไก่ตายไปแล้วก็บอกว่าให้พระนางสามาวดีเนี่ยทำเพื่อว่าจะนิมนต์พระพุทธเจ้าเข้ามาพระนางสามาวดีก็ทำมาคันธิยาก็เพชรทูลพระเจ้าอุเทนบอกเห็นไหมพระนางสามาวดีเนี่ยไม่ได้จงรักภักดีกับท่านเลยแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทำทั้งนั้นอะไรตอนแรกพระเจ้าอุเทนก็หลงเชื่อ ก็กริ้วนะคะก็เรียกพระนางสามาวดีและนางพระกำนันมาทั้งหมดแล้วก็ให้เข้าแถวเรียงกันแล้วท่านก็ง้างลูกธนูเนี่ยจะยิงคือเสียบให้ตายให้หมดอะค่ะ พระนางสามาวดีก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าท่านเองเนี่ยก็รักษาศีลแล้วก็กับพระเจ้าอุเทนก็จงรักภักดีไม่เคยคิดที่จะอะไรเลยนะคะถ้าแม้ว่าสิ่งนี้เนี่ย เป็นความเข้าใจผิดโดยที่มีใครที่ยุยงให้พระเจ้าอุเทนเข้าใจว่าที่พระนางทำเนี่ยเป็นการ ไม่ซื่อตรงหรืออะไรก็ขอให้ธรรมะคุ้มครองให้ลูกศรที่พระเจ้าอุเทนยิงมาเนี่ยมันกลับไปสู่ร่างของพระเจ้าอุเทนตกลงลูกศรเนี่ยมันก็ยิงออกมาแล้วพอพระนางตั้งจิตอธิษฐานอย่างนั้นเนี่ยค่ะมันก็หยุดชะงักแล้วมันก็ค่อยๆถอยๆๆกลับเข้าไปเสียบที่ร่างพระเจ้าอุเทนก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ ได้ฟังเพชรทูลเนี่ยมันเป็นความอิจฉาริษยาพระเจ้าอุเทนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่านางมาคันธิยาเนี่ยไม่จริงใจใช่ไหมคะ นี่พอ ท่านไป รบกับข้าศึกแล้วกลับมาก็พบว่า ตำหนักถูกไฟไหม้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็สงสัยแล้วว่าต้องเป็นพระนางมาคันธิยา ท่านก็ทำเป็น ปรารภกับ มหาดเล็กใกล้ชิดอะไรบอก ใครนะมันช่างล่วงรู้ในใจของเราว่าเราอยู่กับพระนางสามาวดีเนี่ยด้วยความ ระแวดระวังเพราะไม่รู้ว่าพระนางสามาวดีเนี่ยจะคิดร้ายอะไรกับท่านเมื่อไหร่ ใครนะที่มันทำให้มันเกิดอย่างนี้ขึ้นทำให้ท่านเนี่ยเบาใจเหลือเกิน มาคันธิยาฟังอยู่ใช่ไหมคะก็รีบถามบอกว่า ถ้าเผื่อเขารู้เนี่ย ท่านจะประทานอะไรให้ ท่านก็บอกโอ้ยบอกมาเลยมีใครบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกมาให้หมดทั้งอาทั้งอะไรทั้งหมดเนี่ยค่ะและเสร็จแล้วท่านก็ให้ ขุดหลุมที่ให้คนพวกเนี้ยลงไปยืนแค่ คอแค่หัวไหล่อะค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เอาไอ้อะไรคราดเนี่ยตัดให้หมดเลยแต่ตัวมาคันธิยาเองเนี่ยเห็นบอกว่าท่านให้เอากระทะใหญ่นะคะแล้วก็เอามาแล้วก็เอามาคันธิยาใส่ลงไปเนี่ยแล้วก็ทอดอะค่ะ แล้วก็เอาชิ้นเนื้อของตัวเองเนี่ย ออกมาแล้วก็ให้กินเข้าไป คือก็เรียกว่า พอเสร็จก็ลงนรกไปอ่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็จะได้เห็นว่าคนปฏิบัติธรรมแล้วไม่ได้หมายความว่าถ้าพูดอะไรแล้วจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งโกรธหรือว่าจองเวรเราเนี่ยก็จะไม่พูดนะคะ ใช่ท่านบอกว่าศีลข้อ4ที่บอกจะไม่พูดปดเนี่ยแต่ละเอียดเนี่ยมีว่าไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดส่อเสียดคือเอาคนให้ ตีกันอย่างวัดสกาลพราหมณ์อะค่ะยุแยงให้เขาตีกัน ไม่พูดคำหยาบแล้วก็ไม่พูดปดแต่การที่ เรา จะพูดความจริงเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าความจริงทุกอันต้องพูดนะคะถ้าพูดแล้วผิดกาลเทศะก็ยังไม่พูด หรือพูดแล้วมันมีผลเสียทำให้คนเขาตีกันหรืออะไรเนี่ยเราก็พิจารณาไตร่ตรองก็อาจจะไม่พูด หรือ ใจของเราไม่ได้พูดด้วยความหวังดีด้วยจริงใจกับเขาเนี่ยก็ต้องไม่พูดตรงนี้ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าถ้าพูดแล้วทำให้คนเขาเข้าใจผิดเขาตีกัน มันก็อาจจะเป็นอย่างนี้ที่เราเข้าใจว่าเอ๊ะเราไปว่าเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจแล้วเขาเจ็บแค้นแล้วเขาจองเวรเราไม่ใช่อันนี้เราพูดสิ่งที่เหมาะสมซึ่งเขาอาจจะไม่มีความรู้และต่อไปเขาไปเจอใครซึ่งบ้านเขามีขนบธรรมเนียมแบบนี้ว่าเราต้องเคารพผู้ใหญ่ต้องคอยกินพร้อมกันต้องช่วยล้างจานต้องอะไรไม่ใช่ว่าเราไปทำเป็นเหมือนอย่างว่าโอ้ยเป็นเจ้านายแขกเกียรติยศแล้วก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่ของเขาต้องทำอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งมัน ผิดกาลเทศะแล้วก็มันก็เหมือนเราเป็นคนไม่มีกิริยามารยาทเราพูดเราบอกให้เขารู้แต่เรื่องใจเขาจะคิดยังไงนี่เราไปควบคุมเขาไม่ได้และถ้าเกิดเขาคิดอย่างนั้นมันก็กรรมของเขาเองอะนะคะเราเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำแล้วเนี่ยมันถูกกิเลสของคนทุกคนไป เขาจะได้เข้าใจว่าแต่นี้ต่อไปถ้าเผื่อเราเห็นว่าอะไรที่เขายังไม่รู้เนี่ยแล้วเราเตือนเขาด้วยความหวังดีแต่เขาแปลผิดไปอย่างนั้นก็ถือว่ามันเป็นเหตุปัจจัยที่ช่วยไม่ได้แต่ถ้าเผื่อเราไม่บอกเขาเนี่ยค่ะและต่อไปเข้าไปแล้วก็มีคนมาบอกเขาแล้วเขาก็มาบอกว่าเราว่าแต่ก่อนนั้นเขาทำอย่างนี้ทำไมเราเป็นเพื่อนเนี่ยเราถึงไม่เตือนเขาปล่อยให้เขาโง่เซ่ออยู่ตั้งนานแล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปทำอะไรที่ไม่ถูกกาลเทศะนะคะเขาก็จะโกรธเราได้อีก ตรงนี้เราต้องไตร่ตรองให้ดีค่ะไม่ใช่ว่าอะไรที่เราพูดแล้วมันไปผิดกิเลสเขาแล้วเนี่ยเราจะไม่พูดนะคะเพราะคนเราบางคนเนี่ยก็มันก็แล้วแต่ว่าจะเห็นไอ้สิ่งที่พูดนี้ได้คุณได้ประโยชน์หรือไม่ได้คุณได้ประโยชน์แค่ไหนอย่างไรอะค่ะ